สวัสดีครับ เอฟ ซี ต่อเต้ยครับ วันนี้ต่อเต้ยเดินทางมาจังหวัดระยองครับผม ก็เลยได้โอกาสแวะมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนของคุณโรจน์นะครับ ก็ทุเรียนกำลัง กำลังใกล้จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมทุเรียนลูกทุเรียนสวยๆกันถึงต้นเลยครับ วันนี้ใกล้ชิด นี่ครับผม ทุเรียนต้นกำลังสวย ดก ลูก กำลังดีครับ อีกไม่เกิน อีกไม่เกินยี่สิบวันน่าจะตัดได้ เก็บเกี่ยวได้ ครับ เดี๋ยวเราไปดู รอบๆครับผม
ตอนนี้ น่าจะมีประมาณเป็นร้อยๆหลายๆร้อย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมสวนทุเรียนนะคะ โอ้โหลูกเยอะสุดๆเลยจ้า
ครับผมวันนี้ก็จะมี ทีมงาน ทีมงานมาเที่ยวชมสวนกันหลายคนครับ ไม่เหงาครับ มาดูทุเรียนกัน ถึงสวนเลย ถือว่าทำทุเรียนได้สวยครับ
ต้นนู้นสวยมากเลย
ครับ
เขาเขาถ่ายรูปจองไว้แล้วนะ
<laughs> มีมีมีจองแล้วนะครับ มีจองแล้ว ทุเรียนเปิดเปิดรับจองครับ นี่ครับบางคน ไม่ทราบว่าทุเรียนทำไมต้องโยงเชือกแบบนี้ครับนี่ คือว่าป้องกันไม่ให้ กิ่งรับน้ำหนักมากเกินไปจะทำให้กิ่งไม่หัก เนี่ยเพราะว่าทุเรียนเป็นไม้เนื้ออ่อนครับถ้าถ้ามีลูก เยอะน้ำหนักเยอะแล้วถ้าเราไม่ไม่ใช้เชือกโยงไว้เนี่ย มันก็จะหักทำให้ผลผลิตเสียหายครับก็ บางสวนก็ต้องต้องเอา เชือกล้อมลูกไว้เลยบางทีลมพายุเข้ามา ก็จะรักษาลูกไว้ไม่ให้ลูกเสียหายนี่ก็ บางคนไม่รู้ก็จะได้ มาถึงสวนแล้วก็จะได้ความรู้เพิ่มครับ เงาะก็มีนะครับไม่ใช่มีแต่ทุเรียนนี่เงาะกำลัง ออก แต่ยังเขียวอยู่ครับยังกินไม่ได้ นี่ครับอันนี้เงาะโรงเรียนครับผม เงาะโรงเรียน ลูกทุเรียนที่นี่ถือว่าสวยมากครับ ถ้าเป็นพ่อค้า มาดูก็จะบอกว่านี่ น่าจะเป็นไซส์ เอ บี ครับผม จะตกไซส์จะน้อย ก็ถือว่าจะได้ราคาสูง เวลาขายก็จะได้ราคาสูงถ้าเป็นเบอร์ เอ บี ตกไซส์ก็เอาไว้กินในประเทศครับ ส่วน เอ บี ก็ส่งจีนส่งต่างประเทศ ก็จะได้ราคาสูง กว่า แต่ว่าเนื้อข้างในก็คุณภาพทุกลูกครับ ไม่ว่าสวยลูกสวยหรือไม่สวยก็ เนื้อหมอนทองก็อร่อยเหมือนกันหมดทุกลูก นี่ครับต้นนี้ดกมากเลยครับ แต่ว่าน่าเสียดายยังไม่แก่ครับ ตอนนี้ ยังทานไม่ได้ต้องต้องไปซื้อที่ตลาดทานก่อน เพราะว่าอันนี้ อายุยังยังไม่
เนี่ยครับลูกรุ่นเนี้ยสวยมากเลยครับนี่ครับ
ถือว่ายัง ถือว่ายังตัดไม่ได้ นี่ ลูกนี้ เบอร์ เอ เลยครับ
เบอร์ เอ ใช่ไหมครับ
เบอร์ เอ นี่สี่ภูเต็ม ห้าภูเต็ม
อ๋อ
สำหรับ ผลผลิตทุเรียนของระยองหรือจันทบุรีทางภาคตะวันออกนี่ก็จะออกสู่ตลาดช่วงประมาณเดือน เมษาพฤษภาครับก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ก็ถือว่าช่วง สิบปีหลังมานี่ราคาทุเรียนถือว่าราคาราคาดีครับ เกษตรกร ที่ทำสวนทุเรียนก็ รวยรวยกัน รวยกัน เยอะครับ เพราะว่าถือว่าราคาดีส่งออกจีนได้ ก็ถือว่าเป็นเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อมีชื่อเสียงของ ภาคตะวันออก ครับผม นี่ครับ เวลาได้มาเข้าสวนก็จะรู้สึก สดชื่น ได้รับ สัมผัส สัมผัสธรรมชาติ
นู่นเดินไปนู่นแล้วเนี่ย
โอ้ลูกสวย ลูกสวยมาก
ถือว่า ทำต้นได้สวยครับ สม่ำเสมอทุกต้น แล้วก็ ลูก ก็สวย ถือว่าเป็นสวนคุณภาพอีกสวนหนึ่ง น่าจะถูกพ่อค้าแม่ค้าจับจองไปแล้วครับสวนนี้
อืม
ไม่น่าจะรอด <laughs> เพราะว่าทุเรียนสวยขนาดนี้ ใครอยากทานทุเรียน อร่อยอร่อยสดๆก็ แวะมาเที่ยวจังหวัด จันทบุรีหรือระยองเนี่ยครับ มีทุเรียนให้ทาน ทุเรียนหมอนทองกระดุมชะนีมีมีทุกสายพันธุ์ครับ ก้านยาว หรือไม่ว่าจะเป็น พวงมณีมีมีมีทุกสายพันธุ์ทุเรียนของจันทบุรีหรือระยอง มาได้ครับ นอกจากทุเรียนก็ยังจะมีเงาะมีมังคุดมี มะไฟ มีหลากหลายครับผลไม้ทางภาคตะวันออกถือว่ามาก็ได้ รับประทานผลไม้ แทบทุกสายพันธุ์เลย ใครที่ทำสวนทุเรียนก็อยากได้เคล็ดลับเกี่ยวกับ ฮอร์โมนหรือตัวยาที่คุณโรจน์เขาใช้อยู่ก็ติดต่อได้ครับ ติดต่อได้ติดต่อผ่านต่อเต้ยก็ได้ครับ
ครับ
แล้ว แล้วจะได้ทำทุเรียนออกมาสวยๆแบบนี้ครับผม
เบอร์อะไรครับ
เบอร์ศูนย์เก้าศูนย์แปดเก้าหกสามห้าหกเจ็ดครับ ไอ ดี ก็ T O E Y B A N K A O ครับ ติดต่อได้ครับมีเคล็ดลับดีๆเอาไว้ บอก เอฟ ซี ที่เป็นชาวสวน
อืม
ครับผม น่าจะอีกหนึ่งเดือนครับถึงจะตัดได้
หนึ่ง หนึ่งเดือนใช่ไหมครับ
ครับประมาณอีกหนึ่งเดือน ผลผลิตชุดนี้ก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้ครับผม ทุเรียน ทุเรียนหมอนทองนี่จะใช้ จะใช้เวลาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
อ๋อ
ตั้งแต่ ดอกบาน
อ๋อครับ
ถึงจะเก็บเกี่ยวได้ ก็ถือว่าประมาณ สี่เดือนเนาะไม่ใช่สามเดือน สี่เดือนครับ
สี่เดือนครับ
ครับสี่เดือนถ้าเป็นชะนีก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยวัน
ครับ
ชะนีจะแก่เร็วกว่าหมอนทอง
อ๋อครับ
ครับ หนึ่งร้อยวันหรือหนึ่งร้อยห้าวันนี่ก็เก็บเกี่ยวได้แล้วชะนีแต่ถ้าเป็นหมอนทองจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะแก่เต็มที่ ก็ จะมีรสชาติดีเพราะว่า เปอร์เซ็นต์การแก่แก่ดีแต่ถ้าจะแต่ถ้าเราไปตัดก่อน มันก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยหวาน จะไม่ค่อยได้คุณภาพ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ ถ้าตัดทุเรียนอ่อนนี่มีมีมีโทษทางกฎหมายนะครับทุกวันนี้
อ๋อครับ
ก็พยายามตัด ของที่มีคุณภาพขาย ก็แล้วกันครับเพราะว่า
อ๋อ
จะได้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศด้วย
ครับ
ใช่
เดี๋ยวสุดท้ายนี้คุณเต้ย
ครับ
อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆหน่อยครับ
ครับ ท้ายนี้ ผมก็ขอฝากว่าใครมา เที่ยวระยองหรือจันทร์ก็แวะมาชิมทุเรียนครับ ก็ช่วงประมาณเดือนเมษาพฤษภานะครับจะมีผลผลิตออกเยอะ ก็สามารถซื้อได้ที่ตลาดเนินสูง จันทบุรีก็จะมีขายตลอด ตลอดสายเลยตรงนั้นจะมีผลไม้หลากหลายเลยครับมีทั้งสละ มะไฟ เงาะทุเรียนมีขายหมดครับ ตรง สี่แยกเนินสูงจะเป็นศูนย์รวมของทุเรียนเลยใคร ใครผ่านไปผ่านมาจันทบุรีระยองก็แวะไปซื้อกลับไปฝากคนทางบ้านก็ได้ ครับเยอะมาก แล้วก็ท้ายนี้ก็ อยาก ให้เพื่อนๆแวะมาเที่ยวจันทร์หรือระยองกันเยอะๆครับ มาช่วงเดือนนี้แหละครับจะได้กินผลไม้สดๆจากสวนเลยวันแต่วันนี้เรามาระยองเรามาระยองที่อำเภอเขาชะเมา
อ๋อ มาระยองใช่ไหม ครับ
มาสวนของคุณโรจน์ครับผม
โอ้ครับ
ก็คุณโรจน์ก็มีเทคนิคในการทำสวนเนี่ย ลูกออกมาสวยแบบนี้
โอ้
ก็
ครับ
ถ้าอยากได้เทคนิคดีๆนี้ก็ ติดต่อได้ครับผม
อ๋อครับ
ครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้า อยากรู้ว่าตอเตอร์จะไปไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ